ก็เดี๋ยวตัดไปตอนเช้านะทุกคนเนาะโอเค
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปขี่รถเล่นเนาะทุกคนเนาะ ดูหมอกดิโคตรแจ๋วอะ โคตรใช่เลยอะ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปขี่ลงไปในนู้นไป ดูดิทุกคนโคตรแจ๋วอะ ใช้ได้วะ แจ๋วแจ๋ว โว้สุดยอด ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน <laughs> ไปครับทุกคนเราไปขี่เข้าไปในป่าต่อนะครับตอนนี้ก็เพื่อนๆก็มา คบกันแล้วนะครับเพื่อนๆน้องๆ <laughs> สายลุยสายลุย เย็ดเค โอ้ เยอะ ไปครับทุกคนยาวๆครับทางดินหน่อย ตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาในป่าลึกแล้วทุกคนเนาะ เราก็จะมาลุ้นครับว่าจะไปได้ไหมเพราะว่าเราไม่เคยมานะครับเยโดโอ้โหโคตรชอบ โอ้โหโคตรได้เลยทุกคน วัยรุ่นพันโล <laughs> มันถึงหรือยังวันนี้อ๋อตรงนี้ถึงแล้วทุกคนใกล้ถึงแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงแล้วครับจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับณศาลาดุสิตานะครับทุกคน อย่างแจ๋วเยโด เดี๋ยวจะมาถ่ายวิวให้ทุกคนดูก่อนนะครับ เยโดว่ามันเอา เรื่องอยู่ อันนี้ก็เป็นตากล้องนะครับ น้องสาวโสดนะครับก็จีบได้นะครับคนนี้
ก็หลังจากที่เราไป ถ่ายรูปที่จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นมานะครับ ก็ไปอาบน้ำตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บเต็นท์แล้วครับทุกคนโอเคไปเก็บเต็นท์กัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ทำการถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับหลังจากเก็บเต็นท์ก็มาถ่ายรูปกันแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกันแล้วนะครับไปต่อที่ ทุ่งกังหันลมเนาะทุกคนโอเค ไว้ติดตามกันเลยครับทุกคน
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางออกมาแล้วนะทุกคนกำลังจะออกจาก อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงแล้วนะครับ ก็ครับเดินทางกันไปเรื่อยๆครับไปเรา โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่ม เลี้ยวเข้ามาในทางไป ทุ่งกังหันลมแล้วนะครับ ก็ไปครับทุกคนอีก ไม่กี่โลก็ถึงแล้วไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง ทุ่งกังหันลมแล้วนะครับทุกคน โอ้หนักหนักวะหนักเครื่องสุดๆแล้วทุกคน ต้อง1212แล้วผมมากับน้องเนาะ โอ้ย <laughs> ชอบ อะไรนะ <laughs> อะไรมาทางไหน เออมันมาทางเดียวกันนี่แหละ ไม่ไหวไอ้เหี้ย <laughs> ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งชิวๆนะครับ อยู่ที่ไร่ GB นะครับ ก็จะมีไอ้ร้านกาแฟตรงเนี้ย บรรยากาศโคตรดีทุกคนดูดิ สุดตรงเนี้ยบอกเลย แนะนำครับ ต้องลองมา ใครที่ไม่เคยมานะ ถ้าใครที่เคยมาแล้วก็แล้วไป แล้วแต่ตามสบาย
40
ค่ะ รออยู่ในกล่องนะคะ รับอะไรดีคะ
ก็นี่นะครับ มะนาว น้ำผึ้งมะนาวโซดา กับบรรยากาศชิวๆ สุด บอกเลย หลังจากที่ไปกินกาแฟนะครับ ก็มากินข้าวนะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วเนาะ น่าจะยิงยาวเลยกลับบ้าน หรืออาจจะแวะถ่ายรูปอีกนิดหน่อยเนาะ โอเคครับ คุณช่วยพูดหน่อยครับ ยังไงนะฮะ <laughs> ก็ตอนนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะยิงยาวแหละ ยิงยาวกลับบ้านทีเดียวเลย หรือว่าอาจจะแวะ เติมน้ำมันแล้วก็แวะถ่ายรูปอีกหน่อยนึงเนาะทุกคน แล้วก็ยาวแล้วทีเนี้ย ครับไปเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงปั๊มปตท.ชัยนามแล้วนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบตรงนี้นะครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบก็ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ
พบใหม่คลิปหน้า
เอาผิดขัน